เสาทเอาเสาทก็เสาทิศก็เสาทก็เสาทิศก็เสาทก็เสาทก็เสาทิศก็เสาทิศก็เสาทีศก็เสาทิศก็เสาทก็เสาทก็เสาทิศก็เสาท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 ิศก็เสาทก็เสาทิศก็เสาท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 ก อด้งเลโอเด้งเลโอดูดิเต็มเลยเด้งเลโอเด้งเลโออ่ะไอเดดเดดเมื่อกี้เด้งเลโอเด้งค้าลลโอไอตูไอจิงจิงพุ่นรัว

พุ่เก็บพุ่เก็ไอพุ่หรอใช่ใช่มหุดพุ่มหัวพุมหลี้่มเลี้ยงไอ้้อย้อแกี่ยวในใบอ่ะต้อยต้อยแกี่ยวในใบอ้อยทำทุกคนทดีทำดีโี้โยกนี้โยกนี้โยกนี้้กออออกแต่อุ้มไอ้พุ่มดีออ้ไอ ติดล่างผู้มาเย่ผู้ม้อยู่ไหนผู้าอยู่ไหนเชียหนาบาเนี่ยเชียงนาบาเนี่